สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากนะคะ ใครนะคะที่รออยู่นะเลขแผ่นๆนะคะ มาชมคลิปนี้นะ คือจบกับคลิปนี้เลยนะคะสำหรับเลขแผ่นๆเนาะชุดจริงนะคะ ตัดแล้วเหลือชุดเดียว แถมนะคะจะเอาเลขชุด ทั้งหมดของแผ่นๆลงให้ก็เผื่อว่าไม่ชอบชุดนี้หรือหาซื้อไม่ได้ก็เอาชุดต่อไปนะคะ ที่ให้มาทั้งหมดอ่ะสี่ชุดอ่ะเอาไปหาซื้อกันดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะ แล้วก็ใครที่ รอนะคะ รออนุมาอนุ อนุโมทนาบุญนะคะ ที่จ๋าจะใส่บาตรวันนี้นะคะจะออกจากวัดใหญ่นะคะวัดสันติวัฒนา ช่วงบ่ายสองจะมาถึงที่บ้านจ๋าประมาณบ่ายสามนะคะ แล้วถ้าใครมาดูคลิปของจ๋าขอให้ถูกหวยนะคะ จ๋าจะภาวนาอ่าตั้งแต่หลวงพ่อเดินมาเลยนะคะ คือจะภาวนาให้ใครที่ดูคลิปอ่ะขอให้ถูกหวยนะ ใครที่ซื้อเลขจ๋าก็ขอให้ได้โชคนะคะ ทั้งสองตัวสามตัวเลยนะคะ ใครที่มาดูคลิปของจ๋าเนาะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้เพื่อนๆมาดูไปพร้อมกันนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นแบบต้นฉบับให้ดูเลยนะคะ แล้วมาดูกันนะคะอ่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ นั่นก็คือเลขพระโต้งอ่ะที่เคยปล่อยนะคะ ที่เคยปล่อยจากวัดกุฎแห่อืมแต่จ๋าไม่รู้นะว่าจริงหรือปลอมนะคะ แต่ว่าให้มาเห็นข้อมูลจ๋าก็เลยมาฝากเนาะอยู่ที่เพื่อนๆนะคะอ่ะถ้าใครเห็นข้อมูลตัวจริงนะคะ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลย ส่วนแผ่นๆนะคะ ใครที่จัดลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่จ๋า อ่าให้ลุ้นเลขของจ๋าน่ะ นะคะอันนั้นอ่ะกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบกระวนกระวายเพราะว่าซื้อมาแล้วอะไรเงี้ยอืมจ๋าดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าใคร อ่า บอกว่าเลขจ๋าเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็อ๋อไม่เป็นไรนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ มาเริ่มกันก่อนที่ชุดนี้นะคะ โดยอาจารย์วรจารบิน อาจารย์วรจารบินนะงวดที่แล้วนะคะ เข้าห้าสามแปดนะเออแล้วก็อ่าล่างเจ็ดสามใช่ไหมแล้วงวดนี้นะคะ ให้สามตัวมาทั้งหมดสามชุดสองตัวก็สามชุดนะคะ เช่นกันนะ แล้วคราวนี้นะคะ ที่จะเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้มันมีเลขที่เข้ากันกับแผ่นๆนะคะอ่าแล้วก็ของแอดหนุ่มเชียงใหม่ด้วยนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆดูเลขที่สามตัวนะคะสี่ห้าเก้าอ่ะถ้าห้าเก้านะ อ่าตัดสองตัวออกมาก็จะเป็นห้าเก้าเก้าห้าด้วยนะคะ เพราะว่าเลขท้ายอ่ะมันยังมีนะคะ อันนี้ถ้าใครติดตามอาจารย์วรจารบินอยู่เนาะก็เอาไปหาเสี่ยงโชคกัน ต่อมาพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ พิกัดล่างร้อยล้านนะ ให้มาทั้งหมดห้าชุดเช่นกันนะคะ แต่นะคะติดเก้าห้ามาอยู่เหมือนกันนะคะ ให้เพื่อนๆอ่ะเอาไปเสี่ยงโชคอืมนะคะ อ่ะต่อมานะคะชุด นี่นะคะ อาจจะโอ้ยแบบว่าจะออกเสียงออกยากมากนะคะ สำหรับหนึ่งชุดนะคะของท่านนี้นะอาจจะเป็นชุดของเขยบุรีรัมย์อ่ะ อ่ะบอกเอาไว้นะคะว่ามันอยู่ในนี้จะคิดมากทำไมไปหาอีกตัวมาใส่ก็ได้เงินแล้วนะคะก็ ชุดสามตัว มันมีเก้าห้าห้าเก้าใช่ไหมอ่าสองตัวบนอ่ะแล้วสามตัวคือหนึ่งเก้าห้านะคะอันนี้จะเน้นหน่อยแล้วก็หกเก้าห้านะคะแล้วคราวนี้อ่าเก้าห้าให้ไปหาจัดล็อตนะคะ ขนาดอ่าเคยบุรีรัมย์อ่ะยังจัดล็อตเก้าห้ามาเลยนะคะหนึ่งเก้าห้าอืม เชื่อใจจ๋าสักครั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเชื่อหรือเปล่านะคะแต่ว่างวดนี้นะคะจ๋าเห็นมาเนี่ยแต่แต่ไม่รู้ว่ามันจะอั้นไหมจะดังไหมนะคะ อ่ะสำหรับเลขชุดนี้นะคะเข้ามาทุกทุกทุกงวดเลยให้มาสี่ตัวนะให้มาสี่ตัวแล้วงวดนี้ให้มาสี่ห้าเก้าหนึ่ง สี่ห้าเก้าหนึ่งนะถ้าเอาสามตัวจริงๆถ้าหากตามเจ้าดังๆจริงๆนะคะหรือว่าตามคนอื่นจริงๆอ่ะหนึ่งเก้าห้าเนี่ยหนึ่งห้าเก้าอ่ะ ติดเลยสามตัวนะคะเก้าห้าห้าเก้าอีกนะอ่ะอันนี้ก็เลยให้เพื่อนๆอ่ะได้ดูนะ สำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นตัวเลขไทยนะคะตัวเลขไทยนะอ่ะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะเก้าห้าเก้าหนึ่งสองตัวล่างเลยนะคะสีน้ำเงินนะคะเก้าห้ากับเก้าหนึ่งเน้นๆสุดๆจ้านะคะเก้าห้ากับเก้าหนึ่งเนี่ยนะคะอ่ะเพื่อนๆอ่ะอย่าลืมนะคะหาซื้อลอตเตอรี่ อ่ะส่วนแพนๆนะคะแพนๆนะคะถ้าหากเป็นชุดเต็มที่ที่ที่ปล่อยมา มีเลขเต็มทั้งหมดอ่ะสี่ชุดนะคะสี่ชุดนะของเก่านะคะก็ให้ดูเลยนะคะคือตัดออกมาชุดเดียวนะคะนั่นก็คือเจ็ดสามสามเจ็ดไงงวดที่แล้วนะคะงวดนี้นะคะตัดออกมาชุดเดียวนะคะนั่นก็คือห้าเก้าเก้าห้านะคะที่เป็นชุดตัดนะถ้าชุดเต็มนะคะก็จะเป็นห้าหนึ่ง ห้าเก้า สามหนึ่ง สามเก้าใช่ไหมแล้วคราวนี้ อ่า ตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะอืมอย่าลืมนะเก้าห้าห้าเก้าถ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ ดีใจเลยนะคะเพราะว่าอืมมันกันไว้สักใบสองใบเราก็ถือว่าได้เสี่ยงโชคใช่ไหมอืม ต่อมาเลขพระโต้งนะคะที่เคยปล่อยจากวัดกุดแห่นะคะเลขพระโต้งน้องงวดวันที่สิบหกเดือนสาม หกสี่นี้นะคะสามตัวสามศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดศูนย์นะคะอืมสองตัวก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามส่วนสองตัวนะหกห้ากับเก้าห้านะคะนั่นก็คือถือไว้ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันใช่ไหมอ่าซื้อหกห้าก็กันเก้าห้าไว้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะเลขชุดนี้นะคะแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคำนวณสูตรใหม่สิบหกมีนานะคะให้ชุดสามตัวมาทั้งหมดสามชุดนะคะก็จะมีหนึ่งเก้าห้า สองแปดสี่นะแล้วก็ห้าสามเจ็ดแต่ว่าให้ตัดถ้าตัดสองตัวนะหนึ่งเก้าห้ามันจะไปชนเลขของเขยบุรีรัมย์นะคะแล้วก็ แอดหนุ่มเชียงใหม่เนี่ยนะคะ ถ้าตัดหนึ่งเก้าห้า สองตัวก็จะได้เก้าห้าห้าเก้านะคะ มันก็ไปตรงกันกับเลขของแพนๆด้วยอืม อยากอยากเห็นลอตเตอรี่เพื่อนๆจังใครซื้ออะไรไว้บ้างนะคะ ส่วนนะคะมันมาชนกันทั้งหมดเลยนะของอ่าอาจารย์สอเมืองชัยเหมือนกันนะคะงวดนี้เขาก็ให้ห้าเก้าฟันห้าเก้านะ อ่าฟันห้าเก้าแต่ตัวกันก็มีอยู่ห้าเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะก็มันไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมก็เลยเอ่อให้เพื่อนๆอะไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งเอาไว้ก่อนนะคะเผื่อว่า มันจะได้ลุ้นหลายรางวัลด้วยนะ อ่ะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ แอท ที สาม เนาะก็ติดมาเหมือนกันให้ห้าเก้าแปด สองตัวตัดมาก็เป็นแปดเก้ากับเก้าห้าเนาะก็ มาติดติดด้วยกันเลยนะคะอืมเก้าห้าเนาะ ชุดนี้นะคะที่บอกเอาไว้ว่าตอนแรกแปดสี่ก็ดังใช่ไหมเก้าห้าก็ดังนะคะอ่าแล้วเก้าห้าเนี่ยมาดังมากๆนะคะเราเป็นตัวเน้นด้วยให้มาชนกันกับของแพนๆนะคะแอดสอเมืองชัยด้วยนะคะแล้วก็เอ่อจะเป็นของเคยบุรีรัมย์ก็อยากอยากจะฟันเก้าห้าเหมือนกันนะคะอืม มันมีอะไรที่แบบว่าเป็นเลขที่น่าลุ้นเยอะมากเลยนะคะ ต่อมาเลขใบเหลืองเนาะเก้าสี่เก้าห้านะคะไม่ต้องพูดเยอะเลยเป็นคู่โต๊ดบนนะคะเก้าสี่เก้าห้า อ่ะวันนี้นะคะจ๋า ได้ข้อมูลมาจากก็เลยรีบมาแจ้งเพื่อนๆรีบเอามาลงให้เลยเผื่อเพื่อนๆจะไปหาเสี่ยงโชคนะคะยังพอซื้อได้นะคะก็หาซื้อได้เลยนะคะสำหรับลอตเตอรี่เนาะสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ฝากเพื่อนๆนะคะใครที่อยากได้บุญนะคะอนุมาอนุโมทนาบุญนะเดี๋ยวจ๋าใส่บาตรนะคะจ๋าจะขอให้ เอฟ ซี ของจ๋าทุกคนเลยนะคะได้โชคแล้วก็ ถูกหวยกันทุกคนนะคะจับลอตเตอรี่ไปไหนแบบเหมือนว่าไปแผงลอตเตอรี่เรามีอะไรโดนใจให้จับตัวที่มันจะออกอะ <laughs> นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยสำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ยังไงนะคะขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ